ใกล้สุกแล้วครับ นี่ในเบื้องหลัง นี่ นะครับ อือหือ อืม ฟิน
เข้ามาแล้วครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่องน้องชายของผมด้วย ช่องจิมมี่พังโคนจั่วเดอะซีรีส์ และผมขอความกรุณาคอมเมนต์โดยสุภาพด้วยนะครับ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ผมให้เกียรติท่าน ท่านให้เกียรติผม
มาเบิ่งวิธีการเอ็ด
สวัสดีครับ
ตำเครื่องหมักหมูครับ หมูหันมานี่ครับนี่ครับโดยไอซ์ไซผมโทนี่พังโคนนะครับไอซ์ไซได้แท้นะครับไอ้ก็จะมี
รากผักชี
รากผักชี
กระเทียมแกะครับ
กระเทียมแกะนะครับ
ใส่ลงไปเลย
ถ้าถ้าใครมีเครื่องปั้นเนาะถ้าใครมีเครื่องปั้นเดี๋ยว
แม่ครับสามารถปั่นได้เลย
ปั้นเลยนะครับเด้อมันจะสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วนะครับวันนี้เราจะมาเฮ็ด
พริกไทยเม็ดครับ
อันนี้ หมูหันนะครับ
พริกไทยเม็ด
พริกไทยเม็ดนะครับต้องเอาเป็นแบบเม็ดเท่านั้นนะครับมาตำเอามันมันถึงหอมครับ
ครับมันจะหอม
นี่อันนี้ก็รอรอมัก รอเครื่องครับเดี๋ยวเราจะมามักครับ แต่เราจะเฮ็ดเครื่องก่อนตำเครื่องก่อน ใส่แล้วนะครับ มีรากผักชีกระเทียมแกะนะครับ ใช้เม็ดนะครับ
ตำครับ เสร็จเรียบร้อยครับ
ละเอียดพอสมควรเราก็ใส่ น้ำ กระเทียมดองนะครับ
น้ำกระเทียมดอง ไม่ต้องใส่เยอะ พอประมาณนะครับ
ก็เอาด้วยครับ ใส่จักหน่อย
หน่อยแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวนะครับ เล็กน้อยครับ
ซอส
ซอสปรุงรสนะครับ
นี่ครับ
นี่คือน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บพร้อม
ประมาณช้อนหนึ่งครับ ผงชูรสครับ
ชูรสครับอันนี้ครับผงนัว นี่
ช้อนพอ รสดีครับ
รสดีครับ
ถ้าเป็นปกติก็ใส่ซองเลขซองละสี่บาทซองเดียวจบเลยสำหรับหมูหนึ่งตัว แล้วก็กะเอาได้ เกลือครับ เกลือ
เกลือครับ เกลือตัดหวานครับ
หนึ่งหยุบครับเกลือ สุดท้ายก็คือทีเด็ดครับ ขาดไม่ได้คือตัวนี้ครับ
เนี่ย
ขาดไม่ได้
ผงพะโล้ครับ
ใส่หมดเลยนะครับ
สำหรับเครื่องหมักหมูที่เราเฮ็ดนะครับเราก็สิมาหมักลงตัวหมูเลยนะครับ นี่
ใส่มือเลยนะครับอันนี้
อ่า
หมักให้เข้ากันครับ
เอาไป ครับไปทั่วนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับเราจะหมักหมูไว้นี่ประมาณ
สองชั่วโมง
เอ่อสองชั่วโมงนะครับ ให้หมักดูดให้ให้มันเข้าเนื้อนะครับเพื่อที่การหั่นของเรามัน มันจะได้รสชาติถึงเนื้อที่มันแซ่บนะครับ สูตรนี้สูตร หมูหันพังโคนนะครับนี่สูตรสูตรนี้ สูตรเราเองเลยนะครับ กินได้ทั้งเนื้อนะครับบ่ได้กินบ่ได้เฮ็ดกินแต่หนังคือหลายๆร้านที่เขาเฮ็ดนะครับเออบางร้านก็กินเนื้อได้บางร้านก็กินได้แต่หนัง ส่วนเนื้อไปเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นแต่นี่กินได้ทั้งหนังและเนื้อเลยครับบ่ต้องเอาไปทอดบ่ต้องเอาไปเฮ็ดหยัง คือหั่นแล้วกินเลยครับโอเคนะครับเราสิหมักไว้ประมาณสองชั่วโมงนะครับ เนี่ย สองชั่วโมงแล้วนี่คือเคล็ดลับนะครับ ต้มน้ำร้อนๆเดือดๆนะครับนี่มาราด ที่ หลังหนังหมูนะครับ ให้ ก็คือว่าราดให้มันเซ็ตตัวนะครับ ให้หนังมันเซ็ตตัว ให้มันตึงนะครับให้มันตึงเพื่อที่การหั่นของมันจะง่ายขึ้นครับ นี่ นะครับ วิธีเฮ็ดสีหมูนะครับหนังที่เราเฮ็ดไปนะครับตีน้ำไว้ครับนี่เฮ็ดเพื่อที่สิเฮ็ดสีหนังหมูครับให้ให้หมูเราแบบน่ากินครับ
ทาหลัง
ส่วนผสมก็สิมีน้ำส้มสายชูนะครับแล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะครับเอ่อ เราก็จะมาผสม ผสมกัน
นะครับ นี่คือ น้ำส้มสายชูนะครับ อ่าเขาก็กะเอาว่าหมูเขาตัวน้อยตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับฉลากสีเหลืองนะครับ ซีอิ๊วดำหวานต้องเป็นกระดาษสีเหลืองนะครับนี่ ทำน้ำจิ้มด้วยตัวนี้ ลงไปเลยนะครับ ประมาณนะครับ เราจะคนจนเข้ากันนะครับ ตัวนี้
สะอาดครับมือล้างครับ วิธีการเฮ็ดสีนะครับ ให้หมูเรามันน่ากินขึ้นมาอีกนะครับ ตามสูตรที่ ให้เบิ่งไปนะครับหน้ามานี้ครับ จะมีสีสันที่เออน่ากินขึ้น โอเคครับ เนี่ย อันนี้คือเรา เอาข้างไว้นะเพื่อที่จะ อยากให้มันตึงเนาะให้
ข้างในมันแหมให้มันตัวเขารูป
ให้มันเข้ารูปมันก่อนครับ นะครับ สีสัน
สวยงาม
เซตสำคัญเซตนะครับเซตเซตหมู ให้มันเข้ารูปมันก่อนครับ อันนี้คือยังบ่ได้หั่นนะครับ เนี่ย เริ่มนะครับเรากำลังเซตนะครับตอนนี้ เซตตัวหมูนะครับ เอาสิหั่นอันนี้คือ
หั่นพักไว้
ให้มันตึงๆเซตเซตตัวหมูนะครับแล้วแล้วเราจะพักไว้ประมาณสัก
ชั่วโมงนึง
เออชั่วโมงนึง
แห้งนานแห้งดี
พักไว้แล้วเราจึงมาถึงขั้นตอนที่หั่นให้มันหนังมันกรอบนะครับ โอเคครับ นี่เราก็ เซตหมูได้พอสมควรครับเราสิพักครับเอาหมูออกมาพักนะครับ ไปพักไว้ประมาณสักอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับไม่ได้กินง่ายๆเลยครับ นี่ เอาพักไว้ก่อนครับ หนึ่งชั่วโมงนะครับเอาสิพักหมูไว้นะครับ แล้วเราค่อยมาหั่นต่อนะครับคือหั่นให้หนังมันกรอบอันนี้คือเราเซตเซตหมูไว้ โอเคนะครับ ที่เราพัก ไว้ประมาณ
ชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงนะครับเราก็ ถึงขั้นตอนการหั่นครับหั่นจริงๆครับหั่นให้หนังมันกรอบครับ
นี่ครับ
แล้วก็มีเนี่ย
น้ำมันครับไม่ให้มันไหม้
น้ำมันนะครับ ทาเลยครับถ้ามันแห้งๆเขาก็ทามันครับ
ก็จะจังหมายหลังมันใหม่ครับเวลาหั่น
ต้องย่านว่าน้ำมันมันหลายครับมันหั่นไปมันก็หยดลงไปเรื่อยๆครับน้ำมันหายเบิดครับ นี่ครับหมูหันของแท้หมูหันต้องหันตลอดนะครับบ่แม่นค้างไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับอันนั้นห้องหมูปิ้งครับ นี่คือหมูหันครับ คนหันนี่ต้องแบบแข็งแรงนะครับต้องต้องหันอยู่ตลอดครับ ถ้าหยุดหรือพักไว้ที่ที่เตานี่เฮ็ดให้ไหม้ครับ ใกล้สุกแล้วครับ นี่เบื้องหลัง นี่ ครับ อีกสักครู่ครับใกล้ละใกล้ละเดี๋ยวเรา มาชิมกันครับ จะสุกแล้วครับ มันเกือบชั่วโมงแล้วมั้งนี่หั่นนี่มันชั่วโมงนึงแล้วนี่
สี่สิบห้า
สี่หาที่บ่
ไล่หนังงามๆก่อนครับหมูฮ่องกง
นี่ครับ
ดูสีครับ
สวยงามครับ อือหือ นี่ครับ สุกแล้วครับ นี่ อื หอมมาก ครับเรียบร้อยหมูหันสูตรพังโคนนะครับนี่จิมมี่พังโคนนะครับแล้วก็นี่ สูตรโทนี่พังโคนครับไอ้ชายผมแท้ๆครับ เดี๋ยวเราสิไปชิมกันนะครับนี่หมูหันแบบ หนังแบบสีงามแบบกรอบมากอีหลีครับหั่นกันเขาจะเอาแต่หนังหนังนะครับหนังมาชิมกันก่อนว่ากรอบขนาดใดครับ นะครับ ฟังเสียงแล้วมันกรอบขนาดใดครับ นี่ มาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆนี่ครับ กรอบครับกรอบ บ่เชื่อเดี๋ยวผมจะกินให้เบิ่งว่ามันกรอบส่ำใดนะครับ นี่ครับ อือหือ ปางกระจก แซ่บมาก แซ่บครับเนี่ยแซ่บเลย กรอบนี่ครับ กินแบบคูณสอง อือหือ อืม ฟิน มาก สุดยอดครับ ใช้กินได้พี่น้องสุดยอดนะครับสูตรนี้เอาไปเฮ็ดขายได้ เพราะว่าอยู่นี่พังโคนกับเฮ็ดขายรับเฮ็ดขายสูตรนี้คือกันครับสูตรเดียวกันเลยเอาไปเป็นเป็นอาชีพเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวมาชิมน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มเฮานะครับ นี่ น้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับ เดี๋ยวบอกวิธีนะครับวิธีตามนี้เลยนะครับเด้อ มาถึงขั้นตอนการเฮ็ดน้ำจิ้มนะครับ เหมือนเดิมครับ
ต้อง ต้องเป็น ฉลากสีเหลืองเท่านั้นของง่วนเชียงเท่านั้นซีอิ๊วดำหวานตัวนี้เท่านั้น รสชาติถึงกลมกล่อมครับ
น้ำจิ้มหมูหันครับอันนี้สูตร พิเศษครับ สูตรเด็ดเลยครับนี่บอกว่าเด็ดนะครับ
สูตรเอง
จริงๆแล้วอืมจริงๆแล้วบ่ค่อยบอกใครอันนี้บอกแบบบ่มีกักเลยครับสูตรนี้
เด็ดกว่าทุกที่ครับ
โอเคครับ ตามด้วยนะครับ
ผงชูรสครับ
ชูรสนะครับผงนัวเขานะครับ
น้ำตาล
น้ำตาลทรายขาวนะครับ
จะเป็น จะเป็น ถ้าใช้เป็นช้อนที่จะเป็นช้อนครึ่งครับ มะนาวครับ
มะนาวครับ
นี่จะไปตัดหวานครับตรงนี้
แล้วก็พริกสดนะครับที่เราหั่นไว้แล้วครับ นี่ครับ เด็ดอร่อยชัวร์ครับ แซ่บแน่นอนครับ
อืม มันจึงอาจจะมีความหวานนัวนะครับ ตัดเลี่ยนของหมูได้ครับแซ่บครับ สุดยอด มาเลยพี่น้อง ตัวเนื้อกินได้เบิดครับ เราบ่ต้องไป เราบ่ต้องไปย่างไหม้บ่ต้องไปอบไหม้หรือบ่ต้องไปไปอ่าผัดพริกไทยดำอหย่างเพราะว่าเราหั่นแล้วกินได้ทั้งตัวเลยครับสูตรนี้ครับ จิมมี่พังโคนเท่านั้นครับ ฟินแฮงแซ่บอีหลี แซ่บแฮงครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับคลิปนี้ถือว่าผมเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ให้พี่น้องเอาไปเฮ็ดกินนะครับ กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ได้หมูหันก็คือว่าครับมันมีหลายสูตรแต่สูตรนี้ผมรับรองว่าแซ่บ อร่อยมากนะครับไปเฮ็ดขายเฮ็ดเป็นอาชีพได้ครับหมูหันสูตรนี้ครับ ตบมือให้อ้ายชายผมนะครับเด้อ โทนี่พังโคนครับผู้หันครับกว่าสิแล้วชั่วโมงครึ่งนะครับหมูหันตัวนี้ขนาดประมาณ สี่ถึงห้าโลนะครับหมูประมาณเดือนกว่าถึงสองเดือนนะครับ ถ้าไปซื้อที่ร้านเขาประมาณพันห้าถึงพันแปดนะครับหมูใส่นี่นะครับอันนี้ผมไม่เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเฮ็ดให้พี่น้องได้เอาเอาไปเฮ็ดเอาไปลองเฮ็ดชิมลองเฮ็ดทานเบิ่งนะครับเด้อขอบคุณที่ติดตามรับชมทางช่องจิมมี่พังโคนจวดเดอะซีรีส์นะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายผมกินต่อกันครับ